เตรียมตัวนะครับ พร้อมแล้ว
พี่โดบรถกลางเทเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ทุกคนวิ่งให้ถึงที่ของตัวเองก่อนนะครับ แล้วหาที่กำบังเลย ทีห้าเจ็ดอยู่ข้างบนหนึ่งคันครับ เดี๋ยวผมจะลงล่าง ทีห้าเจ็ดคอยสนับสนุนอยู่ตรงทะเลนะครับ แอบแอบหน่อยนะครับ
บีหกชนผม
รถกลางไปตรงลาย เอช เจ็ด นะคะ รถกลาง
บีหกนี่ให้ผมอยู่ข้างบนหรือว่าลงไปในซอกหินนะครับ
เอออยู่ข้างบนครับ หลบไว้ก่อน อยู่ข้างบนหลบไว้ก่อน ไอ้หยาทีห้าเจ็ดอ่ะลงลงก็ลงทีห้าเจ็ดลงมาแล้วครับ ลงอยู่ตรงผมก่อนนะครับ อยู่กับผมก่อนเนี่ย มันเห็นเราแล้วนะ มันเห็นเราแล้ว เอาส่องเลยครับส่องเลยครับข้างบน รถกลางไปทางนู้นแล้วนะครับ รถกลางครับ ไอ้เจ็ดระวังด้วย ช่วยไอ้เจ็ดหน่อยครับทางนู้น
อัตจรลงให้หน่อยค่ะ
ทีห้าเจ็ดครับ ยิงรถกลางฝั่งนู้นครับ ไหวไหมไหวไหม
ผมลงไปชนกับอ่าบีซีเลยนะครับ
เอออยู่ข้างบนนะครับ อย่าอย่าลงไปชนนะครับ อยู่ข้างบน
หลุดหลุดหลุด
ฝั่งเคลียร์รถถังกลางให้มันตายให้หมดนะคะ
ขยับตัวด้วยนะครับ ลอง เอส พี จี ลง รถกลางขึ้นได้ขึ้นขึ้นเลยนะครับ กลางซ้ายขึ้นได้ขึ้นเลยครับ ระวัง F ระวัง เอฟ สาม ด้วย สวยครับ
เอ พี จี ยิงสนับสนุนด้วยค่ะ
เอ่อ ดับเบิลยู ที ครับ ดับเบิลยู ที ไปฝั่งนู้นเลยครับ ดับเบิลยู ที
พี่ตั้มหลบค่ะ
ผมโดนมาจากหินฝั่งนู้นนะครับอ่าที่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 เป็นหินเนินหินอยู่ก้อนหนึ่งเห็นไหม นั่นน่ะชุดนั้นน่ะหนักๆเลยครับ
เอ พี จี ยิงด่วนค่ะ
อี สี่ ครับ อี สี่ ดูฝั่งนู้นเลยนะครับ รถกลางขึ้นได้ไหม
เอ พี จี ยิงตรงลาย เอช สี่ แล้วก็ จี ศูนย์ ให้หน่อยค่ะ
เห็นเห็น M เอ่อ M สี่แปดไหมสองสองแปด สองแปด M ยิง M สี่แปด ไอเจ็ด save ตัวเองนะครับไอเจ็ด save ตัวเองนะ
พี่ตั้มกับพี่บอยฮอตขับรถให้เป็นระเบียบหน่อยค่ะ เอ พี จี ยิงตรงลาย เอช สี่ ให้หน่อยค่ะ ขอ เอส พี จี ยิงให้ก่อนนะคะ ตรงลาย เอช สี่ ค่ะ เอ พี จี
สองแปดดูหลังนะสองแปดดูหลัง
เห็นผมแล้ว ก็ทีครับก็ทีครับ
รถกลางขึ้นได้ไหมรถกลาง
อัตจรไม่ยิงให้จะให้ขึ้นไปยังไงคะ
แต่จอนเป็นไงบ้างครับ
มองไปแล้ว
ชิบหายแล้วโดนเห็น
อัตจรยิงให้หน่อยได้ไหมคะ บริเวณมุมนี้จะสเกลให้
ไอ้เจ็ดเป็นไงบ้างครับ ไอ้เจ็ดขึ้นฝั่งนู้นเลย
พี่ตั้มสเกลด้านบนให้อัตจรยิงค่ะ เจอปุ๊บถอยเลยนะพี่ตั้ม
โดนจอยิงไม่โดนเลย
เก็บอัตจรด่วนค่ะ อัตจรอยู่อยู่ฝั่งลายดีค่ะ มันโหมรถถังกลางค่ะ ยิงช่วยหน่อยค่ะ เจออัตจรแล้วยิงหน่อยค่ะ
อัตจรแย่แล้ว หนึ่งสี่ศูนย์รอไอ้เจ็ดก่อนนะรอไอ้เจ็ดก่อนน้องเมย์ มันจะเก็บเราทุกคันเลย
ระวังตรงนี้
มันแคบเลย โอ้ย นั้นทำให้มันล็อกเยอะที่สุด ไปเลยน้องเมย์ไปเลยไปเลย น้องเมย์ออกเลยน้องเมย์ น้องเมย์ออกเลยไม่ต้องสนอัตจรมันออกเลยเอามาอัดก่อน